ความเชื่อใจเขาอะผมบอกเมื่อคุณคิดมากขนาดนี้คุณจะคบฉันทำไม
อืม
อืมถ้าเรียกได้
ผมก็
นี่ห่างห่าง
ว่าตอนเนี้ยสถานะคือเลิกกันแล้วหรือว่าอะไรยังไงอะ
ใช้คำว่าเลิกค่ะ
อืม
อืม
ทางเขาได้มีแบบว่าติดต่ออยากจะเคลียร์อะไรกับพี่อะไรอย่างงี้ไหมครับ
มาง้อมาอะไรไหมครับ
เขาบอกว่าก็แล้วแต่คุณ
อืม
อืม
ก็แต่ถามว่าทุกวันนี้ยังคุยไหมยังเป็นห่วงไหมเพราะว่ามันคบกันมา3 ปีนะ
อืม
มันนานกว่าพ่ออันดามันอีกนะ
อืม เออ
ถูกไหมคะมันนานมากอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่นานมากแล้วก็เราเจอกันบ่อยมากอยู่กันแทบจะ24ชั่วโมงหลายๆที่คือควรจะเห็นกันเราวิ่งงานด้วยกันเราทำงานด้วยกัน
อืม
เพื่อให้เขาเห็นว่าบุ๋มทำงานขนาดไหนบุ๋มสู้ขนาดไหนแล้วก็เราต้องทำงานขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่กลับกลายไปว่าเขาก็3 ปีผ่านไปเขาก็ยังคิดว่าเราจะมีคนอื่นเนี่ยมันก็
อืม
บุ๋มก็เหนื่อยเป็นนะเองก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งงานกับเขานะ
คือ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาพร้อมหรือยังที่จะดูแลบุ๋มและอันดามัน
อืม
คือบุ๋มเป็นแม่ม่ายนะคะบุ๋มก็ต้องคิดเยอะมากกว่าปกติมากกว่าสาวๆทั่วๆไปไม่ใช่แบบ
อืม
อืม
บทจะหนีตามก็หนีไงมันทำไม่ได้ไง
แล้ว
ตอนนี้แบบว่าคู่เราแบบว่ามีการติดต่อกันไหมครับหรือว่าต่างคนต่างเงียบ
มีค่ะก็ยังมีWhatsAppคุยกัน
อื
อยู่เพราะว่าบุ๋มบล็อกไลน์
ม
คือตอนแรกทะเลาะกันถึงขนาดที่ว่าคือคุณเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
อืม
อืม
ก็พูดแต่คำว่าบุ๋มคุยกับคนอื่นคุณไม่รักผม
อ๋อ
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมือถือถ้าเอางี้คุยกันตรงๆ คุณลบไลน์เป็นไหมคะว่าถ้าเกิดอยากจะลบแบบไม่ให้แฟนดูลบไลน์ได้ใช่ไหมลบได้อ่ะถ้าไม่อยากให้เขาดูอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ถูกไหมเราลบได้อ่ะ
อืมหลังถ้าสมมุติว่าหลังจากใช้คำว่าเลิกเนี่ยพี่บุ๋ม ติ๋งโน๊ตเขาได้มีการมาง้อหรือว่ามีอะไรไหมคะ
ก็มีทำเหมือนคุยปกติทั่วไปค่ะ
แบบ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนเราไม่ได้เลิก อะไรอย่างงี้เปล่าคะ
เขารู้ค่ะเขารู้ว่าเลิกค่ะแต่เขาก็คิดว่ามันจะกลับมาได้หายโกรธกันสักพักก็จะกลับมาแต่ผมก็ยังขอคำตอบเขาเหมือนเดิมว่าคุณจะเปลี่ยนตัวคุณยังไง
อืม อืม
ในเมื่อมุมมองคุณมันไม่เปลี่ยนขนาดเลขาช่วยเคลียร์ทุกอย่างคือ
อืม
นั่งมันเปิดโต๊ะคุยกันแล้วอ่ะงานเนี้ยคือมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วไง
ค่ะแล้วเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนให้ไหมหรือว่ามีการคุยไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยว
อืม
ลองเปลี่ยนดูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือณตอนนี้ก็เลยบอกเขาไปว่า เราต่างคนต่างถอยกันไปดีกว่าเป็นแค่เพื่อนกันจะดีที่สุดคือเขาเรามันลำบากตรงเนี้ยคือตรงที่ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งมีคนอื่นหรือมีมือที่สามหรือทะเลาะกันเรื่อง
อืม อืม
ร้ายแรงใหญ่โตมันจะเลิกกันง่ายกว่านี้ไง ใช่ไหมคะแต่นี่คือคุณก็ยังเป็นคนดีฉันก็ยังเป็นคนดีคือฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนกับ ความห่วงใยมันยังมีอยู่อะแต่ถามว่าถ้าเกิดถึงขนาดมองถึงขนาด ขั้นแต่งงานถึงขนาดนั้นเนี่ยบุ๋มอายุขนาดนี้แล้วอะนะคะบุ๋มก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันจะคบไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่แล้วไง
อืม
อืม
มันก็ต้องมองคนที่ใช่สำหรับเรามากที่สุดดังนั้นเมื่อเขายังไม่พร้อมก็ถอยไปดีกว่า
ก็มีข่าวออกมาว่า
เรียกว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
มีข่าวออกมาว่าพี่บุ๋มอยากแต่งงานแล้วตอนนี้แต่ว่าพี่ติ๋งโน๊ตยังไม่พร้อมมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้
อืม
คือถามว่าในมุมมองเขาบอกเขาพร้อมปากเขาบอกว่าพร้อม
ต้อง
แต่ตัวเขา
อืม
แต่ด้วยแต่มองตัวมองมุมมองของเรามากกว่าเราว่าเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครค่ะ